กองรักษา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดเปิดอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง 7 วัน 6 คืน ที่ค่ายลูกเสือจังหวัดตราดครับ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 2 กันยายนที่ค่ายลูกเสือจังหวัดตราดนายมนตรีทัดเทียมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้ชั้นสูงหรือ ATC โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจากสังกัดสำนักงานการประถมศึกษา จำนวน 38 คนและจากหน่วยงานอื่นๆ 31 คนรวมทั้งหมด 51 คน ใช้เวลาในการอบรมรวมทั้งสิ้น 7 วัน 6 คืนด้วยกัน โดยได้รับวิทยากรในการอบรมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดและจากหน่วยงานต่างๆเป็นการอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมของสำนักงานคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติประกอบด้วยวิชาแกน 12 วิชาวิชาเฉพาะ 8 วิชาและวิชาพิเศษ 5 วิชา ทั้งนี้ด้วยกิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมความซื่อสัตย์มีระเบียบมีวินัยมีความรักชาติศาสน์กษัตริย์ให้แก่เด็กและเยาวชน กระบวนการลูกเสือเป็นกิจกรรมที่จะช่วยการพัฒนาไปสู่เป้าหมายผู้บังคับบัญชาลูกเสือเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะช่วยในการพัฒนาดังกล่าวการอบรมในครั้งนี้เพื่อช่วยเหลือผู้กำกับรองผู้กำกับลูกเสือสามัญซึ่งผ่านการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นมาแล้วจะได้มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานในกองลูกเสือสามัญได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้ใช้บทบาทในการเป็นผู้นำของตนให้ลึกซึ้งกว้างขวาง เพื่อพัฒนาความเข้าใจในเรื่องความสัมพันธภาพและทักษะการเป็นผู้นำประกอบกับเพื่อสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและพระราชบัญญัติลูกเสือแห่งชาติพุทธศักราช 2551 ตามมาตรา 9 นายมนตรีทัดเทียมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดบอกว่าเป็นการอบรมเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระชนมายุ 80 พรรษาเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานลูกเสือในสถานศึกษาให้ครูผู้รับผิดชอบงานลูกเสือเพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษามีครูที่สอนวิชาลูกเสือมีคุณวุฒิทางลูกเสือสูงขึ้นเพื่อให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนวิชาลูกเสือไปในทิศทางเดียวกันเพื่อส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์ประมุขและการธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติในระดับพื้นที่และที่สำคัญต้องการมุ่งเน้นสร้างคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์ความรักชาติการมีจิตอาสาให้กับเยาวชนนักเรียนนักศึกษาโดยผ่านกระบวนการลูกเสือครับ
เชิญวิทยากรที่ผู้ทรงคุณวุฒิจากจังหวัดลพบุรีนะครับมาช่วยในการจัดการอบรมเพื่อให้การอบรมครั้งนี้มีคุณภาพและก็ผู้เข้ารับการอบรม นำประสบการณ์นำความรู้และก็กิจกรรมต่างๆไปใช้ในการที่จะ จัด อบรมพัฒนาลูกเสือที่โรงเรียนต่อไปนะครับซึ่งถือว่า เราก็จัด กิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรมที่เทิดพระเกียรติด้วยแล้วก็ได้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเพื่อจะไปขยายผลเรื่องของลูกเสือที่โรงเรียนด้วย